สวัสดีครับ พี่แก้วเองครับ ทุกๆคนคงจะเห็นพี่แก้วอยู่ในทีวี แต่วันนี้นะครับพี่แก้วขออนุญาตมานำเสนอโครงการโครงการหนึ่งของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต คณะนิติศาสตร์ Pridi Banomyong โครงการนี้เป็นโครงการที่เรียกว่าโครงการพิชิตตั๋วทนายความ น้องๆหลายคนเนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะพี่แก้ว พี่แก้วจะมานำเสนออะไร พี่แก้วกำลังจะบอกว่าคณะนิติศาสตร์ Pridi Banomyong คณบดีชื่ออะไรรู้ไหมครับ ดรสุทธิพลทวีชัยการ ท่านเองเนี่ยดำริขึ้นมาว่าอยากจะให้ตัวพี่ๆมานำเสนอโครงการพิชิตตั๋วทนายความ จะมีวิทยากรสี่ท่านครับ จะมีพี่แก้วเป็นหนึ่งในสี่ แล้วก็มีอาจารย์ประมาณ มีอาจารย์วันชัย แล้วก็มีน้องทนายต๊อบแป๊บ แต่ละคนมีความแตกต่างกัน หลากหลาย มีความผสมผสานกัน กฎหมายเราเนี่ยลองฟังคนหนึ่ง คนสอง คนสาม คนสี่ แล้วเราลองมาประยุกต์ดู โครงการนี้ทำไมพี่แก้วถึงอยากจะนำเหนอ เพราะว่าหนึ่งพี่แก้วเป็นวิทยากรเอง กรณีการออกข้อสอบของสภาทนายความ ปัจจุบันนี้พี่แก้วเป็นกรรมการสำนักอบรมด้วยหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ ก็พอที่จะเห็นว่าข้อสอบค่อนข้างยากพอสมควร มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยมีโครงการที่เรียกว่าพิชิตตั๋วทนายความ พี่แก้วอยากจะรณรงค์ลองมาดูก่อน แน่นอนว่าแต่ละสำนักเนี่ยมีความหลากหลายกัน แต่คณะนิติศาสตร์ Pridi Banomyong หรือมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยพร้อมนำเสนอยังไงเจอกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจอกัน สวัสดีจ้า